สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มือสันวันดีมือสีวันดันมือนี้มาร่วมงานนะครับ พิธีมงคลสมรสนะครับ ของน้องลูปแล้วก็เอ่อมหานัทนะครับ โอ้หูยังบ่ทันดีเลยพี่น้อง หูยังบ่ทันดีเอานี่ออกจากหูบ่ได้นะครับ เดี๋ยวกับเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องนะครับเบิ่งบรรยากาศเฮาเฮ็ดหยังกันแหน่มื้อนี้นะครับ เนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเฮาก็แต่งตาแต่งตัวอยู่ๆนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็โอ้ย แขกผู้มีเกิบมาร่วมงานนะครับ
กินข้าวกันเด้อ
เอากินกินกิน
มาจ้ามาจ้า
ครับโอ้เดี๋ยวบรรยากาศดีๆเนาะคือกับอันกินข้าวฟาดข้าวอยู่หน้านี่ไหม
ขออยากค่าเดียวนะครับ
พี่ไอ้
จักคือไปสีเข่านี่เนาะ
แม่นเออ
คือไปสีเข่าอยู่เนาะไผเนาะ
พี่ไอ้
ก็เฮ็ดจังไดแหละเนี่ยมันอยู่ท้องหน้าเนาะอืม
พี่ไอ้เป็นจังไหนก็ว่าเขาหน้าปลาปิ้งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อ
ไฟดับแล้วไฟดับแล้ว
เสียบเสียบนะ
ไฟดับแล้วไฟดับแล้ว
ว่าละไส้ว่าคือเสียงว่าละไส้แท้
บ่ล่ะหมอลำซิ่ง
ฮะ
หมอลำซิ่ง
ว่าละเสียงว่าไส
เพิ่นเปิดหมอลำซิ่ง
เปิดต้มไก่วะ
โอ้บ่แม่นเพิ่นเทศเสียง
บ่ได้เปล่า
<laughs> บ่ฮู้กันทีมงานบ่าวผู้ไทยล่ะ
มันเขาเบาดีแท้โอเคเลยบาดนี้โอเคเลย
โอ้แจ้งจังปังคุณน่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวโอ้เจ้าบ่าวทาแป้งแล้วไปนี่
ทาแล้วครับแป้งฝุ่นธรรมดานี่นะครับ พี่น้อง
โอ้ยแต่งงามๆเดี๋ยวเอามาสิแต่งให้เอาคือพระเอกหมอลำนี่ก็ได้ตัว
ข้อยบ่เคยแต่งจักเที่ย
รูปคือบ่ดูแลเนี่ย
ใส่อันเป็นแต่แป้งฝุ่นเลยพี่น้อง
อืมเจ้าสาวมางามเถอะพี่น้อง
งามบ่
ผู้งามผู้งามนะครับ วันนี้นะครับน้องรูปกับมหานัทนะครับเฮามายินดีนำ
ครับ ยินดีใจอยู่อะพี่น้องบ่เคยแต่งจักเที่ยบ่เคยผูกแขนจักเที่ย
อันนี้อัน มีพี่พี่ฝนเพิ่นฝากมาผูกแขนเนาะเอาให้ก้อนเลยก็แล้วกันพี่ฝนพี่น้ำฝนนะครับเพิ่นฝากมาผูกแขนสองคน
ครับ ขอบคุณพี่น้ำฝนนะครับเด้อ
อืม
ครับ งานนี้ก็ลุล่วงไปก็มีพี่พิมพ์สวิตแล้วก็มีพี่ แอล อี ดี แล้วก็มีพี่อ่าพี่ออฟไต้หวัน แล้วก็มีพี่อะไรอยู่กรุงเทพเธอ พี่ป้อมโอ้พี่ป๊อป พี่พี่ป๊อกกทมครับ
อื ม
ก็ได้รวบรวมเงินผูกแขนมานะครับ พี่น้องผมขอขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณที่ผมกล่าวนามมา ขอบคุณหลายๆครับ ผมตื้นตันใจอีหลีบ่เคยเฮ็ดจั่งซี้จักเที่ยบ่รู้แฮ่งสิเว้า ขอบคุณครับ
อ๋อพี่พิมพ์พี่พิมพ์สวิตก็ซอยเนาะอ๋อ
แม่นครับเพิ่นก็ซอยไก่ซอยอันผูกแขนนำครับ
อ๋อเอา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 
ครับ
สงสัยเราทักหาผมอยู่แต่ผมบ่ได้เบิ่งไลน์
แม่นแล้วก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
บ่
ว่าอ้ายอยากทำทำหูอยู่
แม่นเพราะว่ามันบ่ได้เบิ่งไลน์เราเพราะว่าไลน์จะอยู่อีกเครื่องหนึง
แม่น เราเข้าใจอยู่เราบ่ว่าหยังเราก็วางสั้นละ
<laughs>
เราเลยทักมาทางเพจผม
เออเออเออ
เออแล้วก็มีให้นำทีมงานนำคอนวอยนำผมนำจังซี่นะครับ
อื มครับครับครับ
ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับทุกผู้ทุกคนครับ
ขอโทษ ขอโทษพี่พิมพ์หลายๆเด้อล่ะบ่ได้เบิ่งอันนี้เฮา
ครับผม ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
แต่ว่าอัน ครับอันนี้ส่วนของพี่ฝนเนาะเพิ่นฝากมาผูกแขน
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวส่วนนี้จังผูกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจังหน่อยนะครับจังหน่อยเพิ่นยังกินข้าวกินน้ำกันอยู่
แม่นครับ
นะครับ เบิ่งกู
ฝีมือป๋าเนี่ยนี่
เนี่ย
ก็ได้ความดี
เอาอิ่มแล้วบ่พ่อ เออ นะทีมงานแม่ครัวเฮา ช่วยกันดีผู้ละไม้ ผู้ละไม้ผู้ละมือดีอีหลี
งานเนาะงานเนาะธรรมดา
เป็นงานเนาะคือบุญบ้านเฮาอีหลีแหมโอ้คือบุญบ้านเฮาอีหลีนี่
เอาเต้าอูยังไม่กลับเหรอ
มื่อนี้ได้แม่อสมครับ
เป็นไงป๋าเต็ม
ไปกินข้าวอยู่ให้บ่าวตุ้ยถือถาม
แซ่บป่ะนี่
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่ครับ
เกียรติครับเกียรติครับในงานนั้น สมรสสมรักเนี่ยครับ
แซ่บอยู่ครับว่าซั่น
มีหอดดนตรีประกอบเฮ้า
มหานี่ครับไอการใช่ครับ
ทีแรกจะให้จานเจ๊กถือกองตีมาเนี่ย
พ่อใหญ่มหานาถน้องลูกครับ
มันมันมีที่ไหนนี่เอาหมอลำสาวน้อยมางานนี่งานแต่งนี่
สวัสดีครับไอการใช่ครับไอ้ไอ้การใช่
มีเอาวะดิโอ ย
อยู่อยู่อยู่แต่เมีย
สวัสดีเข็ม
เป็นแต่หงายหลังแถวเบาแนวนี่
นเจ้าบ้าเจ้า เพื่อนเจ้าบ้าเจ้าสาวผู้ใดเป็นเพื่อน
ปอด
เออ ผู้ใดเป็นเพื่อนเจ้าสาวอ่ะ
ฟอดไปฟอดมาสังเกตเบิ่งปลาอำนาจได้ได้แล้วอยู่ใกล้นี่บ่
เนี่ย
ครับพี่น้องครับซอยกัน
นั่นล่ะ
ไปยังอ่ะ
แค่กดไปครับ
แล้วว่าเราจะไปใส่สูตร
บอกเลยครับว่าช่องแมวสมอไล่สดครับ
แล้วว่าเราจะไปใส่สูตรอยู่แล้วว่า
โอ้
เอา
อาสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดมาฉลองงานมงคลสมรสมื้อนี้ พี่พี่น้องเวทีตั้งข้างๆสาวน้อยมาฉลองให้มื้อนี้นะครับ
แซ่บบ่ยาย แซ่บแซ่บเนาะ
จับตัว อืมเพื่อว่าจะบ่มาวันเขาเฮ็ดเด่น
ได้ได้กินลาบก็เลยมาเห็นบ่ เขาบ่โทรไปบอกตีสัน
ฮะ
สวัสดีครับ
เขาบ่โทรไปบอกตี
บ่บ่ได้ฮอดฟ้อง
คุณไก่สวัสดีครับ
นี่
เห็นนั่นพี่อ้ายมากเลยมาน้ำพี่อ้าย
พี่ไอ้พี่ไอ้เลยบัดนี้บ่ได้ละเบา
พี่อ้ายแหลม
โอ้ยเฮียเสียเสียนเสียบดากซะเนาะไม่ใหญ่เอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาเอา
นี่ครับผมจะพาเบิ่งบรรยากาศก็ให้แมวสมอไปกินข้าวแป๊บหนึ่งครับ
เอาบีม เข้าแล้วป่ะ
เอาเอามึงบรรยากาศ
ก่อนลงมา
บรรยากาศวันนี้ครับพี่น้องครับนะครับมาช่วยการช่วยงานกันนะ โง่ในสายตาเธอครับขณะนี้กำลังดัง
เอาพักขวัญแล้วพักขวัญเฮ็ดจังได
กำลังมาแรงนะครับ
ฮะ
พักขวัญเฮ็ดจังไดนี่
บ่ได้เฮ็ดผ้าขวัญเด้
เฮ็ดจังซั่น
เฮ็ดกระทงหนังว่ะ
เออเฮ็ดจังได
เออเดี๋ยวเราสิเฮ็ดดอกเออเรากินข้าวก่อน
โอ้ยมันแม่นงานบ่ท่งหน้างัว
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะ
มาถึงงานบ่นี่แม่ บ่แม่นเขาเซิ้นเจ้าผิดงานติเลย เขาบอกวางไหน
เป็นวายแมวสมอเป็นเพื่อนเจ้าสาวครับ
โอ้ย
สวัสดีคนดูสามร้อยคน
เป็นเพื่อนเจ้าสาวแล้วแต่แม่มันก็เป็นเพื่อนเพื่อนแม่ข่อย
เดี๋ยวคุณมารวมกันอ้าวพี่โรเบิร์ตกินหรือยังครับ
กินแล้วครับกินแล้ว
กินข้าวละเตีย
กินแล้วครับ
โอ
เรียบร้อยแล้ว
แม่เก่ากวนก็นั่นมากแก่ผู้หญิงกันบอกวิ่งน้ำ
้ แขกร่วมงานกันครับนะครับมาร่วมงานกันมื้อนี้นะครับซอยงาน
ครับผมมาซอยงานครับ มางานแต่งมางานแต่ง
งานแต่งเนาะ
เว้นเราประมาณเด็ก
อาบน้ำอยู่
ในตัวเว้นเราประมาณเด็ก
ผมตับเข้าไปสองรอบแล้วมื้อนี้
โอ้อาจารย์สวัสดีครับกินข้าวแล้วทีนี่
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้อาจารย์เบิร์ดอาจารย์เบิร์ดอาจารย์เบิร์ดกินข้าวหรือยัง
กินแล้วครับผม
กินแล้วเนาะ
ครับผม
กินแล้วกินแล้ว ทางเทิงก็กำลังเสร็จเครื่องกันอยู่ครับพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องมักเสพสองสลองงานให้มื้อนี้เอาสาวน้อยผู้ใดมางานให้อ่ะ เออว่าธรรมดาเลยงานนี่ โอ้ยประวัติศาสตร์
ได้ฮอดซุปตาแม็กกี้พุ่นแล้วนะ
เออ
ตาซุปตาแม็กกี้ซุปตาบอแหลพุ่นแล้ว
เออ
บางงาน
ปวดโพ่แล้ว
แล้วตะเที่ยงคนน่ะเหลือแต่ขัวไก่
เห็นบ่ ได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมางานงานแต่งอ่ะเออ
สุดยอดแล้วเนาะ โดยเฉพาะได้กมลชัยกับการใช้
เออ
พ่อเลยจบเลย
เพราะว่าเหลือซ้ำนี่
มายังผมบ่
ไม่
มาถ่ายคลิป ดีใจน้ำน้องกับเขา
ไม่หยังคือมาได้หมู่หมู่คือมาบ่ได้
ใคร
มางานนี่แหล้ว คือคือบ่เข้ามาบ่ได้ติ
บ่ได้เอ่ย เออ
ที่มาได้นี่คือมาได้สองคนมันบ่
แม่ ซุปเอิญเขา
เข้ามาบ่ได้
เออตามนั่นละ ขอบคุณทุกกำลังใจครับอีกสักครู่ครั่บผม
อาครับพี่น้องนะครับ
ทำพิธี
อันนี้บ้า
เข้าต่อแขน
บ้าตุ้ย
ออกแค่ไหนครับมันนี้
นะครับผม
ออแกไนถึง
มาถือกล่องให้แมวสมอแป๊บหนึ่งครับมันกินข้าวอยู่
ถึงถึงออแกไนถึง
คนเมืองไหลบ่คนเมืองไหลบ่
ตอนนี้หกร้อยแล้วครับ
โอ้โห
ไงโอ้
หกร้อยคนแล้วเว้ย
คนเมืองหกร้อยละ
จะเจ็ดร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีอ่า
Happy Birthday ติ
มามาถามไอ้การไส้ครับ
ครับ
เป็นจังไหนไอ้ครับไอ้เขียมเป็นจังไหนพวกนี้
ฮะ
รู้สึกเป็นจังไหนงาน
ก็โอเคได้ล่ะงาน
บ่แม่น ครับ
งานมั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 นสายฝ่าแหละปีหลี
ครับ
ที่แรกก็ว่ามันเนาะหมู่บ้านนี่มัน
ครับแม่นไอ้
ก็เลยขึ้นไปขึ้นมาเอ้ามืออื่นมันวันดีเด้กว่าสิหามือแต่งมันยาก
แม่น
ครับพี่น้องข่าวช่อง
ครับ
ก็เลยแบบแต่งมือนี่ซะ
ข่าวช่องเจ็ดมาสัมภาษณ์ครับพี่น้อง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เลยว่าโอเคว่าสัตว์ แมน
นักข่าวช่องเจ็ดมาสัมภาษณ์เลยนะครับ
ครับผม
นักข่าวมาสัมภาษณ์เลย
การนี่ได้อันต้นคิดต้นเรื่อง
ครับ
เพราะว่าเห็นเขาหักกันนะเนาะก็อยากให้ ให้พี่น้องได้ฮู้นำ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่ย้านหยังเพิ่นก็บ่ปิดบังหยังเพิ่นว่าโอเคจัดการเลยอ้ายก็เลยจัดเลย
ครับ แม่น สุดยอดเลยไอ้
แมน
ยินดีด้วยครับ
พี่น้อง ก็ยินดีนำเพิ่น นะครับมื้อนี้อีกสักครู่เขาสิมาผูกผูกคอต่อแขนกันนะครับผมผูกคอต่อแขนกันอีกสักครู่นึง
แม่นครับ ครับ
รออ่า แล้วไปบุ
ห้ามบ่
ห้ามแล้วไปบุห้าม
เดี๋ยวแล้ว
ยังกินข้าวอยู่
ท่านแล้ว
ยังยังกินข้าวอยู่
ห้ามนั่งกินข้าวอยู่ครับพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับแม่สอนตอนนี้คนดูเก้าร้อยคนแล้ว
โอ้
ยังกินข้าวอยู่พามยังกินข้าวอยู่
นะครับ
โอ้ยสุดยอดนะครับวันนี้เรามีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาสิบครับผม
สามหมื่นแล้วได้คลิปนั้นสามหมื่นแล้ว บอก คลิปสัมผัสวัน
โอ้คนเบิ่งพันหนึ่งนะ
สามหมื่นแล้ว มื้อนี้เด้
นะครับพี่น้องมาร่วมอวยพรกันครับเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้หมื่นเอ็ดแล้วอันที่ว่าวังเสาร์นี่
ขอแสดงความยินดียินดีด้วยค่ะ
มีอสมอพี่น้อง เราสิเป็นหมอสูตรได้มื้อนี้โอ้กำลังเฮ็ดกระทงหนางัวอยู่
โอ้ท่านบอกเบน บอบอกบอจ้าข้าวเดียว
ให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆ
นั่นนั่นอยูอุ้มนั่นอยูรถนั่น
โอ้ยข่อยก็มีความสุขนำเจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่น้องเอ้ยขนาดข่อยบ่ได้แต่งเด้นี่ ข่อยเบิ่งคลิปเพิ่นข่อยก็ยิ้มไปนำนะครับ ทีมงานผู้มาร่วมงานกับทีมงานเฮาอยู่ในนี่ละอ้าว เฮ้ยเจ้าบ่าวคือเปลี่ยนหน้าไว้แท้ เฮ้ย แม่บ่บ่แม่แม่นหรือบ่แม่นนี่
บ่แม่น
บ่บ่แม่นติโอ้ยตกใจเบิด
นะครับน้องลูกก็เป็นมหานัทครับ
ห่วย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  ว่างันนี่ถามอันนางไทยมหานัดอยู่นี่ไทยมาอีกบาทหนึงคือเป็นผู้นี้ซั่นดอก
ตั้งแบบเท่ๆครับ
ฮะ
นี่ครับ
มหานัดมหานัดพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
ปะหมารู้กับปาน
ปานัดปานัด
ครับ
ใครอยู่บ่ว่ามานุษกับบักนัด
เออ
เพราะว่าพระเอกการไส้เบาดีมีสระวะนะ
อ้าว เข้มล่ะ
ยังครับยังยัง
ฮะ
ยัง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 
เดี๋ยวกรรมการให้เบาดีเข้มเบากูเป็นตา
มี เออ
การไทยพูดดีมีสระผมไม่ได้นี่ไอ้อ้าผมไม่ได้
เพิ่นเพิ่นบ่ทันถามข่อย
เออแมนแมนโอ้
เบาเลยเนาะเนี่ย
เพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นบ่ทันถาม
ขอบคุณอะไรครับผม
พี่สมเกียรติยังยังยัง
ข่อย
อ๋อ
คนยังไม่ได้เห็น
บ่ทันถามข่อยโอ้มีข่อยสิเว้าแนวใดให้มีสาระคือเจ้าบัน
วันนี้คนดูสองพันหน้าตอนนี้พันสองแล้วครับ
ดันดันเด้อพี่น้องดัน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 
ดันดันพี่น้องดันหมดสองพัน
เดี๋ยวอีกสักครู่ครับเจ้าสาวกำลังเอาแต่ง
งาน
เจ้าบ่าวไปใช่หรอ
เป็นที่ประชุมเนาะอย่างนี้
เมื่อกี้ แมน
เพราะว่าหันเจ้าสาวติดประชุมทั้งเวที
อืม
ครับ
ก็เลยเลทนิดนึง
แมน
ฉะนั้นแล้วพี่น้องรอสักครู่นะครับรอสักครู่วันนี้
เดี๋ยวครับเป็นไปเรื่อยครับ
เรา พี่ที่แน่นอนนะครับ
แต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้หนาว
หนาวอากาศเย็นเนี่ยมื้อนี้มื้อนี้บ่มีแดดเบิดมื้อ
เหมาะสำหรับ
แล้วเฮ็ดให้มุกข่อยกินเนี่ย
เขาไม่ปั๊ม
ก้อยเกยนี่
ซึ่ง
นี่ครับนี่หม้อล่าน้ำครับ
โอ้ยเจ็บหูอย่าพาหัวไหล
ของเด็กไหมครับ
มื้อนี้อากาศดีครับเหมาะสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยตึง
หาของกัน
ค่ะโอ๊ย
เดี๋ยวเจ้าไปแกะสติ๊กเกอร์ออกหรือยัง ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขายืมไปเขารีสอร์ทจักมื้อเนี่ย
บอเออเออเดี๋ยวขอไปแกะสติ๊กเกอร์ก่อน
แกะสติ๊กเกอร์ว่าโอ้เจ็บหู เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้นะครับบรรยากาศนะครับพี่น้องมาร่วมกันร่วมกันพอแล้ว
เอา พ่อละติ คือผู้ชายให้พี่น้องมึง
ว่าเดี๋ยวจะถ่ายอีกอยู่
เข้ม
บอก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 แล้วครับบอก
โอ้ยมาดี
บอกแล้วบอแล้วไปธุระบอส
แล้วบอกแล้วครับ
เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห่ง
ไปธุระแล้ว
สวัสดีคนดูพันห้าร้อยคน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับอย่าเจ็บอย่าจนกันแล้วกัน
บอสบอกว่าตามสบายเลยแล้วเราอวยพรแล้วบอสอวยพร
นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามเนี่ยกันแล้วกันนะครับสำหรับเขมกมลใจระเบิด OFFiCIAL แล้วก็
เราไปธุระแป๊บหนึ่ง
ทุกๆช่องทางการติดตามนะครับมื้อนี้ก็หมู่พวกกันยังกินข้าวอยู่กินข้าวกินน้ำอยู่นะครับวันนี้
พระเจ้าขอเลขบัญชีไหม ไอ้ปุรุษ พระเจ้าขอเลขบัญชีไหมเขาเจ้าอยากซอยไหม
เอาไปอย่างน้าเนาะ
วันนี้ก็คือ
เขาเจ้าอยากซอยผูกแขนไหม
งาน
โอ้ผูกแขน
ก็บอกมาเด็กมาที่เจ้าบ่าวผมตัว
นะครับน้องรูปกับ
บอกเจ้าเบ้าตัว
มหานัทนะครับเป็น
จะบ่าวเลย
ฮักกันแพ้กันนะครับคือพี่น้องว่านล่ะนะครับความสุขอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่ใคร
อัน ผู้จะแกล้งใบสีจังโอนมาให้คอย
นะครับถ้าตกลงปรงใจกันฮักกันเข้าใจกัน
รับเจ็บใบสีช่วยเต็มตัด
นะครับที่จะอยู่ด้วยกันซอยกันสร้างซอยกันแปลงก็
ใบสีโอหมอสูตรทีนี้เราได้
มีความสุขแหละครับ นะครับความรักไม่มีพรมแดนครับ
เอานิ้วมันก็ได้พอเอ้ย
นะครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เอาเอาเหนียว